สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพา มาชมแปลงอ้อยคั้นน้ำของเรานะฮะ เป็นอ้อยพันธุ์สิงคโปร์ อันนี้เป็นแปลงเริ่มต้นนะ แปลงทดลอง ศึกษาเรียนรู้ของเรา ก็ ปลูกมา เกือบปีแล้วครับ ปลูกตั้งแต่เดือนสิงหาของปี 63 นี่ก็จะใกล้ๆละอีกประมาณ2 เดือนก็ตัดได้ คั้นน้ำได้ นี่ก็เริ่มเหลืองแล้วครับเนี่ย แต่ว่า ก็ยังไม่สมบูรณ์เท่าที่ควรนะฮะเพราะว่าการดูแลเราก็ยังไม่ได้ถึงสักเท่าไหร่ ระบบน้ำกับ เรื่องธาตุอาหารก็ยังไม่ได้เต็มที่นะฮะแต่ก็ถือว่า ขนาดลำก็ พอใช้ได้ครับ สูงลิบ ประมาณตอนนี้ก็น่าจะอยู่ ประมาณ1 2 3 เมตรกว่าๆผมว่าน่าจะจบที่เกือบ4 เมตรนู่นแหละ กว่าจะได้ตัดนะฮะ เนี่ย อันนี้ก็คือสุดเอื้อมมือผม นี่ก็นี่ฮะ นี่ก็2 เมตร ประมาณ2 เมตรกว่าละสุดเอื้อมมือผม เนี่ยฮะ แล้วก็ยังขึ้นไปอีกนู่น ตอนนี้ก็ให้น้ำด้วย สูบแบบสูบลาดนะฮะ เดี๋ยว อนาคตมีทุนเพิ่มเติมก็คงจะ วางระบบ เป็นระบบสปริงเกอร์หรือระบบน้ำพุ่ง หรืออาจจะเป็นน้ำหยด แปลงนี้เป็นแปลงอ้อยอินทรีย์นะครับอ้อยอินทรีย์และอ้อยออร์แกนิกไม่มีสารเคมี เราไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีไม่ว่าจะเป็น สารอาหาร เคมีทั้งหลายแหละเราก็ไม่ได้ใช้นะ เดี๋ยวให้ดูลำที่เขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ดูลำนี้นี่ครับ ลำนี้เนี่ยโคนเนี่ยเห็นไหมฮะ เห็นไหมเนี่ยผมกำไม่มิดเลย นะฮะดูฮะเนี่ย นี่คือโคนเขา ถ้าสมบูรณ์หรือธาตุอาหารดีกว่านี้อินทรีย์วัตถุดีกว่านี้น้ำ สม่ำเสมออาหารสม่ำเสมอ ความสมบูรณ์ก็จะประมาณนี้หรืออาจจะโตกว่านี้นะฮะ เพราะฉะนั้นน้ำหนักยิ่งโตก็น้ำหนักก็ยิ่งเยอะ เนี่ยครับ นี่ เดี๋ยวพวกนี้ก็ต้อง ตัดออกตัดออก ตัดแต่ง กอหนึ่งก็ เดี๋ยวผมจะนับให้ดูประมาณ20ลำนะฮะ อันนี้มันก็ยังแบบผสมผสานกันลำเล็กลำน้อยแต่ถ้าเราดูแลดีๆดูแลทั่วถึงก็จะ ไม่ต่ำกว่า20ครับ เราสามารถไว้ได้เอาไว้ได้นะฮะ20ลำ นี่ก็มีคนมาถามซื้อแล้ว แต่เราก็ยังบอกตัดไม่ได้เพราะว่าเรา จะขายคือไม่ได้ขายของแบบอยากขาย คือไม่ใช่สักแต่ขายนะฮะเรา จะขายก็ต่อเมื่อของมันได้คุณภาพจริงๆ เราถึงจะเอาออกสู่ตลาดหรือเอาออกไปให้ผู้บริโภคได้ชิม ได้กินกัน ตอนนี้ก็ให้น้ำก่อนเพราะว่า เว้นมา2 วันละ มันจะ ดินก็เริ่มแห้งบ้างแล้ว นะครับใบเขาที่เราลอกออกมาก็จะเป็น เหมือนวัตถุคลุมดินไปในตัวไม่ต้องใช้อะไร ให้ยุ่งยากแต่จริงๆอนาคตเราจะเก็บใบไปแล้วก็ไปตี ไปสับแล้วก็หมักปุ๋ยแล้วค่อยมาใส่เขานะฮะเราจะใช้ฟางคลุมแทน นี่ครับ นี่ก็เริ่มเอาฟางเข้านะฮะ ฟางเข้าคลุมดินทั้งหมดห่มดินทั้งหมดเลยในนี้ ประโยชน์ของเขาก็คือ ป้องกันหญ้าได้ส่วนหนึ่งฟาง สองก็คือเดินแล้วดินไม่เหนียวไม่ติดเท้าสามก็คือคุมความชื้น ประโยชน์เยอะครับแล้วก็สี่ก็ ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยต่อไปเป็นอินทรีย์วัตถุให้กับ พื้นดินต่อไปให้กับต้นไม้ต่อไปนะ เราก็จะคลุมไปเรื่อยๆพอเขาย่อยสลายหมดแล้วก็คลุมใหม่ ใบอย่างก้านกาบอย่างนี้เราก็ลอกออก นะครับ อันนี้อ้อยช่วงที่เขาขาดน้ำข้อมันก็จะถี่นิดนึง นะ เราก็จะขยายไปเต็มพื้นที่นี่แหละครับ พื้นที่ของเราก็ที่ทำไว้ ด้านนอกนู้นที่ปรับไว้แล้วนั่นก็จะไปลงอ้อยเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นอ้อยอินทรีย์นะฮะลงอ้อยทั้งหมดแหละครับ มีผสมกล้วยบ้าง ส่วนตรงนี้ก็เป็นหญ้านรกจักรพรรดิที่เราจะเอาไว้ทำปุ๋ย อันนี้เป็นแปลงเพาะชำนะครับพอดีเราขยายไม่ทันเนื่องจากพื้นที่ปรับไม่เสร็จมันก็เลยกลายเป็นแปลง เพาะแล้วก็ขยาย ออกไปกลายเป็นป่าไปแล้วไม่ใช่แปลงละเดี๋ยวเราก็รื้อทั้งหมดนี่แหละครับเอาไป ปลูก ก็จะปลูกแนวรั้วติดข้างนาที่นาติดกันเดี๋ยวผมให้ดู นะครับมันจะมีนาที่ติดกันอยู่ อันนี้เขาใช้สารเคมี นะครับนี่เขากำลังจะหว่าน เขาใช้สารเคมีเราก็เลยจะต้องเอาหญ้านรกจักรพรรดิเนี่ย ไปเป็นแนวกันชนของเคมี ก็คือจะปลูกริมรั้วทั้งหมดนะครับเนี่ยริมรั้วลวดหนามเนี่ยเราปลูกทั้งหมดเลยปลูกสัก 2-3 ชั้น เราตั้งใจว่าจะปลูก2 ชั้นนะฮะ ปลูกแล้วก็เราก็ตัดเอามาหมักทำปุ๋ยไปเรื่อยๆ นี่ฮะตรงนี้ที่เรา ทดลอง ขึงเชือกเพื่อกันลมกันล้มนะฮะ นี่ครับ ก็จะได้ผลพอควรนะครับแถวนี้ก็จะไม่ค่อยโอนเอ็นเท่าไหร่แต่ว่า ส่วนแถวที่ไม่ได้ เนี่ยครับไม่ได้ปักหลักไม่ได้ขึงเชือก หรือไม่มีอะไรกัน ประคองเขาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เอ็นเอียงแล้วทำให้ต้นคดนะ เดี๋ยวต่อไปเราก็ต้องลงหลักทั้งหมดเลย ลงแปลงใหญ่ ก็ การดูแลก็ประมาณนี้แหละครับ จะต้องขยันลอกกาบนะปลูกอ้อยก็ ไม่ได้มีอะไรมากหนึ่ง ขยันลอกกาบ ไม่ให้แปลงรกนะครับ แล้วก็ไม่ให้ หญ้ารก นะครับสองก็ให้น้ำสม่ำเสมอ ส่วนอาหารเสริมอะไรต่างๆก็แล้วแต่ หลายๆคนจะให้ครับ แต่ อ้อยที่ปลูกอินทรีย์ก็ ยังมีน้อยอยู่นะฮะจริงๆก็เขายังใช้ปุ๋ยใช้อะไรกันเยอะปุ๋ยเคมี แต่เราไม่ใช้นะฮะ เราจะ เรียกยืนตามอุดมการณ์ ของเราคือไม่ใช้เคมี เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้กินอาหารที่ปลอดภัยเราก็ปลอดภัยด้วยตัวเราคนที่ทำ เจตนาของเรา จะรวยจะจนไม่รู้อนาคตแต่เราก็ทำไปก่อน อย่างน้อยก็เราก็นำสิ่งดีๆให้กับผู้บริโภค ได้กิน ของที่ สดสะอาดและปลอดภัยนะฮะ สวนของเราก็จะมี พืชผักผลไม้ด้วยนะครับ ทุกอย่างคือปลอดสารทั้งหมด ไม่ใช้สารเคมีใดๆเลย จะเป็นออร์แกนิคแท้ 100% นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นหญ้า หวานอิสราเอลที่มีโครงการปลูกไว้ตอนนั้นว่าจะเอา ไว้เลี้ยงปลา เอาสับเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาอะไรพวกนี้ผสม แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้มันต้นมันเริ่มแก่แล้วเราก็ตัดเอาไปทำปุ๋ย เอาไปสับทำปุ๋ย ไป โปะ ตามต้นไม้ก็ได้อย่างให้เขาย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยต่อไป พื้นที่เราก็ยังปรับได้ไม่สมบูรณ์ 100% ครับก็เลยยังลงอะไรได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควร ผิดพลาดทางเทคนิคในการปรับพื้นที่พอสมควรนะเราก็วางแผน พลาดไปนิดนึง คือมันก็ยังสับสนอยู่ว่าจะปรับยังไงดีก็ลองปรับไปปรับมามันก็ไม่ลงตัว ก็รออีกสักหางบอีกสักหน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวปรับทีนี้ก็คงจะลงตัวแล้วล่ะ ก็จะได้ ลงของได้เต็มพื้นที่นะ ของเราก็ไม่ได้ลงเฉพาะอ้อยอย่างเดียวนะครับก็มี ผสมผสานอย่างอื่นด้วย นี่ก็ให้ชม แปลงอ้อยของเราก่อน โอเคแล้ว เจอกันในคลิปต่อไปครับ